มาท่าเพื่อนเนาะ เพื่อนผู้หนึ่ง แล้วก็มีอ้ายใหญ่ผู้หนึ่ง กกไม้นี่เป็นกกมาอีหยังวะ ลืมแล้ว ลกขนเนาะ ได้แล้ว ลกขน อยู่นี่พี่น้อง ดังไฟ อยู่ทางพุ้นนะ พุ้นนะ อยู่นะพี่น้องเนาะ มันอยู่นั่นเนาะ กล้องไม่ หมากไม้นะนี่ นี่ ปืนสเปรย์เนาะ เป็นแบบนี้ นี่ พักกินข้าวก่อน นี่ เอานี่สังหารเนาะ แล้วดังไฟ
โอ้ย ยอมไม่ยอมอยู่นะ จำบ่
นี่กำลังปิ้ง
เต็บ เต็บ สมัยเลิฟ
สดๆ แต่ธรรมชาติเนาะ สุกแล้วเนาะ นี่เห็นบ่ สวัสดีครับ สบายดีทุกคน กำลังติดตามรับชมช่องอาข่าลาวเหนือนะ และมื้อนี้ข้อยสิมาเอานกเนาะ มาหากินตามธรรมชาติเลย มายิงนก เอาปืนสเปรย์เนาะ เอาสเปรย์ฉีดๆ ใส่แล้วยิงเอาเนาะ บ่ได้เอาปืนแก๊ป บ่ได้เอามีหยังมาพี่น้อง เพราะว่าเฮาเป็นคนบ่ได้เอาปืนแก๊ปที่เอาปืนที่ผิดกฎหมายเนาะ เอาปืนสเปรย์เนาะ นี่ ข้อยสิมาผู้เดียว เอารถ นี่คือน้ำกินเนาะ นี่คือหมวก รถจักร ขี่รถจักรตัวนี้มา เพราะว่าข้อยมาท่าเพื่อนเนาะ เพื่อนผู้หนึ่ง แล้วก็มีอ้ายใหญ่ผู้หนึ่งที่เขาเจ้ามา เพราะว่าเฮามาแบบอันคนละทางว่าซั่นซะเนาะ และทางนี้เนาะ ข้อยมาทางนี้ นี่ เส้นทางนี้ แล้วข้อยสิจอดรถบ่อนนี้ สิจอดรถไว้บ่อนนี้เนาะ ท่าอยู่นี่ เพราะว่าทางเพื่อมันแต่ทางพุ้นนี่มาทางนี้เนาะ นี่มาทางนี้ มาแต่ทางนี้ แล้วก็ส่วนข้อยนี่มาทางนี้ แล้วก็มาท่าอยู่บ่อนนี้ มาท่าอยู่บ่อนนี้ เพื่อสิได้เฮาเจอกันเนาะ ตอนนี้เขายังบ่มาฮอดเทื่อ ตอนนี้ก็เท่าไหร่แล้ว 10 โมงกว่าแล้วเนาะ บ่ฮู้ว่าสิได้อยู่บ่เนาะนกเนาะ คือว่ามันเงียบไว้เนาะนก อันนี้พี่น้อง เฮาสิท่าหมู่เพื่อนเนาะ ระหว่างการรอท่าเฮาสิดื่มตัวนี้ก่อน เติมพลัง อะไรวะ อีหยังวะนี่ สปอนเซอร์นะ สปอนเซอร์นี่ ปาโธ่ รวมมูลค่าหลายกว่า 2.300 ล้านกีบ 2,300 ล้านกีบเนาะ ตอนที่ 1 ก็คือเปิดฝา ว่ามีเขาแจกแท้หวาพี่น้องนี่ คาสิได้เนี่ยโอเคอยู่ดอกเนาะ เติมพลังเนาะ เติมพลังก่อน กำลังรอท่าอยู่เนาะ เดี๋ยวเฮาพบกันในตอนที่เขามาฮอด แล้วก็เฮายินน้อง ได้ส่ำใด มื้อนี้เฮาสิไปลุ้นกันเลยพี่น้อง บ่ฮู้ว่าสิได้อยู่บ่เนาะ เพราะว่ามันเงียบแท้ นี่คือกกไม้เนาะพี่น้อง นี่กกไม้ นี่เป็นกกมา มาอีหยังวะ ลืมแล้ว ต้นนี่นะ นี่มันมีหมา เห็นบ่ เห็นบ่ แถวนี้มีหมดเนาะ แถวนี้มีหมด แล้วก็ไปทางนี้แด่ ทางนี้ก็มีพี่น้องนี่ นี่เขาจะลกขน ลกขนเนาะ ได้แล้วลกขนแล้วกินตัวนี้ กินเข้าป่าว่าซั่นสาเนาะ กินอยู่นี่พี่น้อง ดังไฟ อยู่แถวใกล้ๆ นี่มีหมากไม้นะ นกอยู่นะพี่น้อง นก มันอยู่นั่นเนาะ กล้องไม่ซูมบ่ได้ มันกินนั่นแหละ นี่พี่น้อง หมากแบบนี้นะ หมากไม้นะนี่ นกบินไปบินมา แต่ก็มีต้นนะพี่น้องนี่ มันบ่เห็นนก บ่เห็น ตัวนี้ก็มี มีตัวนึงพี่น้อง เสียดายที่บ่มีปืนเนาะ เนาะ บ้า มีหลายตัวแท้ บ้าเนาะ เดี๋ยว นี่ ปืนสเปรย์เนาะ เป็นแบบนี้ นี่ เฮาเอาสเปรย์ฉีดใส่อยู่นี่เนาะ เฮาแกะออกตัวนี้แหละ สเปรย์ฉีดใส่อยู่นี่ แล้วยิงเลย เอาลูกบีใส่ทางนี้ โอเค มื้อนี้ได้ส่ำนี้พี่น้องนี่ หลายอยู่บ่พี่น้อง นี่ ได้หลายเด้พี่น้องเอ้ย โอเค เดี๋ยวเฮาไปกินข้าวก่อนเนาะพี่น้องเนาะ กำลังปิ้ง ไอ้นี่ สายไฟ
แล้วตัวอยู่เนาะ อันนี้ต้องมาหมดเลย สายไฟนะ สายไฟ
นี่ อู้
มาบอจิเนี่ย
เอ้นี่กำลังปิ้ง ใส่อยู่นั่น
ปีกันฮอก
ใส่ไม้หิบ
เจ็บ
นี่
ใส่นอพี่นอนอใส่ไรบ่
แซ่บๆได้มื้อนี้นะ
เต็บ เต็บสมัยเลิก ตะกะมุมตะกะมุม ใครก็บ่ยามามื้อนี้เก็บอาหารสดๆเว้ย เต็บเต็บ
โอเค โอ้โห ว้าโถนี่พี่น้อง สดๆเลย สดๆแต่ธรรมศาสตร์เนาะ มีรสชาติหลายกว่าเขาใครอยู่ตลาดเนาะ กินอยู่เปล่าเลย นี่
นะพาอยู่คาเลยไหมมีนะ
โอ้ถึงหมดดอกเนี่ย สุกแล้วพี่น้องสุกแล้ว สุกแล้วเนาะ นี่เห็นบ่ สุกแล้วพี่น้องสุกแล้ว สุกแล้วเนาะ สุกแล้ว
别嘛，将养嘛就会，过来他说那那来。
啊，这个是做个样呢？你看，还记得他这样。
โอเคกินข้าวเด้อพี่น้อง จบแล้วสำหรับคลิปนี้เนาะ ผู้ใดมักเบอร์มักซ้อมในคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้กับซองอาข่าลาวเหนือเด้อ คลิปหน้าค่อยพบกันใหม่
我了屁股那就可以。我苗就是挺好吃。
นะ
我吃嘛，
บายบาย
你不要这样啊，不能吃了。
นี่ เขาเด้อ
嗯。我跟你讲么？